แม่ ไม่ตายปะเออ เอาจริงๆไม่ได้จะมาโชว์เทพนะแต่แบบมาเล่นให้มันคิดถึงหน่อย ดูแลตัวเองด้วยโอ้โห เออดูแลตัวเองกันด้วยดูแลตัวเองกันด้วยเอ้ย เรียบร้อยดูแลตัวเองกันด้วยอยู่ๆผมก็นึกถึงแบบนึกถึง ดี เอส อาร์ วัน เอาจริงๆผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปเจ้าปืนตัวนี้ไปแล้วแต่แบบ รู้สึกว่าปัจจุบันมันจะเงียบไปมากเลยแบบว่าเงียบเหมือนเหมือนมันหายไปเลยอะปืนเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนเล่นอยู่หรือเปล่าแต่เอาจริงๆ ดี เอส อาร์ วัน นี่คือมันมีตัวแบบยังไงชุบสีทองด้วยนะ ตัวย้อมสีทองอะไม่รู้ว่าในคลังยังอยู่หรือเปล่านะหรือว่า จี เอ็ม มาออกไปแล้ว เอาออกไปแล้วครับเอาออกไปแล้วตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยอยากเล่น ดี เอส อาร์ วัน ว่ะคือแบบมันก็เป็นปืนตัวหนึ่งที่มันเก่าแก่มากๆนะเว้ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยก็เอามาเล่นมันสักนิดหนึ่งก็ยังดีถูกไหม ไปเดี๋ยวไปหาปืนดี ไหนดูสิ ยังยังเล่นได้อยู่ไหมเนี่ย <laughs> หมายถึงตัวผมเองนะครับยังเล่นสไนตัวนี้ได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมแม่ง ไม่ได้เล่นมันนานแล้วผมมั่นใจว่า ยิงไม่โดนแน่นอนนะครับ แต่จะพยายามนะค่อยๆเป็นแล้วกันเอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเออค่อยๆเป็นแล้วกันครับ คิดซะว่าเรามาเล่นสไนตัวหนึ่งที่แม่งเทพมากๆอืมแม่งยิงโดนกูนัดหนึ่งอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะ กด ถ้าไม่ได้ตั้งค่าอะไรเนี่ยกดตัวเอ่อกดตัวอะไรวะ กดตัว B นะครับกดตัว B มันจะเปลี่ยน magazine ถูกไหมเฮ้ยตกใจ เออมันจะเปลี่ยนกระสุนแบบว่องไวทำไมกระสุนเอามาน้อยจังวะทำไมกระสุนผมน้อยจังวะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมลืมไอ้นี่แล้วว่ะไอเทมเพิ่มจำนวนแล้วกระสุน โอ้โหยิงโดนนะแต่ไม่ตาย ชะเอ๋ชวับ โอ้ยระเบิดเยอะ อย่าบ่นไปเลยแน่ เฮ้ยยิงไม่โดนโอ้ผมยิงไม่โดนเห็นไหม เห็นไหมเข้าผิดด่านปะครับนี่มันสันในเฮ้ยไม่ผิดหรอกนม ถูกแล้วถูกด่าแล้ว โอ้นี่ฉันจะมาเป็นไก่ยังไงแล้วอ่ะ ยังจะได้อีกนะระเบิด แม่ ไม่ตายปะเออ ทำได้แค่หน่อยครับผมเนี่ย นะ เอาจริงๆไม่ได้จะมาโชว์เทพนะแต่แบบมาเล่นให้มันคิดถึงหน่อยนะครับ ขอโทษเพื่อน ขอโทษครับ ขอโทษครับ <laughs> อย่าเพิ่งเข้ามาใส่ส่วนก่อน โอ้ เกมจะจบแล้วอ่ะนับเป็นวิแล้วอ่ะตอนนี้ โอ้โห ทำไมมันยิงโดนแต่หัวเฮ้ยเบาได้เบาพี่ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ก็ยิงรัวแล้วเกินโอ้โหแม่งยิงโดนแต่หัวเมื่อกี้โอ้โห เปิดโหมดก๊อต <laughs> แม่งเปิดโหมดก๊อต นะครับ โอ้โหแม่งยิงแบบกูกราบเลยอะ เน่ มา กะจะไม่เล่นห้องนี้แล้วว่าจะย้ายไปห้องอื่น แม่แต่ไม่ได้จริงสลายซิปโป้อุ๊ยเฮ้ย ขอโทษขอโทษผมขอโทษ ขอโทษขอโทษจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ยิ้มชั่วหยอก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 แต่เมื่อกี้แบบมันไม่มีทางเลือกอะนะเออผมก็ต้องขอโทษด้วยละกัน นะ อืม เดี๋ยวนะใครมันยิงเฉียวหน้ากู โอ้โหสแนปยิงเข้าหัวแตกเลยว่ะ โอ้ยสแนปยิงเข้าหัวกูแตกเลย เทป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  โอ้ดีดาวันมันกูยิงไม่โดนจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนนะ สวัสดีครับ เอาที่ไปอันนี้ผมตั้งใจแล้ว <laughs> กลัวตีนเนี่ยหนึ่งดาวจะด่าพ่อกูแล้วเนี่ย ยิงไม่โดนเลยอ่ะเออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆตอดค่อยๆตอด เดี๋ยวนะยิงไม่โดนเลย เออนั่นแหละค่อยๆตอด แบบค่อยๆยิงค่อยๆเดิน มันจะตอดไม่ได้หรอกสไนมันยิงแรงอยู่แล้วไงโอ้บาเลตแม่งยิงโคตรรัวเลย <laughs> บาเลตแม่งยิงโคตรรัวเลยเบเล่แดงใช่ไหมเบเล่ที่ช่วยให้สับไวขึ้นนะครับไม่ต้องงงกันนะเผื่อบางคนแม่งงไงอะไรแบบเฮ้ยพี่แม่งยิงเร็วจังวะแม่ง มันหมายความว่าไงวะอะไรเงี้ยเออบางคนอาจจะงงนะครับ เอาเดี๋ยวกูไม่กล้าไปไหนเลยเนี่ยอ้าวเจอกันดูแลตัวเองด้วย ดูแลตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวโอ้โห เออดูแลตัวเองกันด้วยดูแลตัวเองกันด้วยเอ้ย เรียบร้อยดูแลตัวเองกันด้วยดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ โอ้โหจะค่อยๆยิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ตาย วับ มาค่อยๆเล่นดีกว่ากระสุนเราก็ เหลือเยอะอยู่นะครับกระสุนเราก็เหลือเยอะอยู่ <laughs> กวนตีนนะเล่นอย่างนี้เล่นกวนตีนมากเลยผมอะ เอาไงดีเฮ้ย มามาดิ อี มองไม่เห็นเลยว่าแม่ง เอาหลังเข้าเรียบร้อย <laughs> ผมอาจจะเล่นดูแบบเก่งๆไปหน่อยนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดี เอ็น อาร์ วัน แม่งผมไม่ได้แบบ เล่นแบบคล่องมือขนาดนั้น แล้วผมก็เล่นมันไม่ค่อยเก่งจริง กูว่ามีดครึ่งคลิปแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวกันต่อไปครับเดินหน้ากันต่อไปครับค่อยๆยิง หามุมตรงไหนหลอยได้เราก็หลอยเลยนะครับเราเป็น sniper เราต้องเล่นให้สมบทบาทนะครับเราต้องเล่นให้สมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มีคนโผล่มานะ เห็นปะ แต่ชอบ แต่ผมชอบเสียง ดี เอส อาร์ วัน มากอะนะจริงๆเฮ้ยไม่โดน เฮ้ย หน่อยแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน่อยแน่จริงไม่โดนอย่างนั้นหรือ เอ้าเดี๋ยวนะ ไม่ อุตส่าห์ยิงโดน ดูกับข้างๆเข้า โหน่ะ assist แล้วน่ะ assist แม่งเด้งมาแล้วน่ะ ทางขวาใช่ไหม โผล่มาซะดีๆนะครับไม่โผล่ว่ะ เออนั่นแหละมันต้องโผล่แล้วกูตายละยิงโดนกูได้ไงวะเนี่ยอยากเล่น snipe ที่แบบมันยิงแบบแรงๆอย่างเช่นแบบ ที ทู คา เก้าแปดละแล้วก็เอ่อ ยังไงล่ะ เอ็ม สองร้อยอะ เอามันศพเหรอวะ ศพเหรอมันไม่ศพดิเอ้ยก็ศพถูกแล้ว <laughs> แต่มันมีอีกคนหนึ่งอะที่เขายืนอยู่ อ่ะแก๊สไปครับงั้นนะเอาแก๊สไป อยู่ตอนนี้ต้องระวังอะนะเราเนี่ย น่า อาจจะแบบ โอ้โห Barrett ยังเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการโอ้ยโอ้ยเกิดขึ้น <laughs> แป๊บนึงนะเอ้าแป๊บนึงกำลังจะตอบคนในเกมเนี้ย กำลังจะตอบคนใน clan เลยโดนยิงเลยฟรีๆเออนี่แหละกูเหลาอย่างเดียวอ่ะตอนนี้โอ้โห Barrett อีกแล้วอ่ะ โดน Barrett ยิงอย่างเดียวเลยอ่ะ เสียใจ อยากเล่นพวกคาก็แปดแล้ว ขอหน่อยดิขอหน่อยขอหน่อย มา เฮ้ยสนหมด มาขอเล่นบ้างขาเก้าแปด เล่น ดี เอส อาร์ วัน แล้วรู้สึกหงุดหงิด หงุดหงิดเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวนะแม่งทางไหนยิงกูวะ เล่น ดี เอส อาร์ วัน รู้สึกหงุดหงิดอะหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดเฮ้ย เฮ้ยผมยิง มันจะยิงได้ปะรู้สึกว่าผมเล็งแล้วชื่อเขาขึ้นนะ ผมรู้แหละว่ากี้ว่าผมยิงไม่โดนแต่ลองดูดิ ไม่ได้โอ้โหรู้สึกไม่ถนัดเลย <laughs> มันต้องเป็นผู้ชำนาญ sniper มายิงแล้วล่ะไม่ใช่ผมนะครับผมแม่ง ถนัดแต่ลูกซองเล่นแม่งแต่ปืนเดียวแม่งเล่นได้แต่ปืนเดียวเนี่ย นี่เลยมาเล่นคาแล้วคาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่า macro เดี๋ยวจะหาว่า macro ครับเดี๋ยวจะหาว่า macro ครับเฮ้ยเกมจะจบแล้วโอ้จะแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันกำลังจะแพ้แล้ว ฉันกำลังจะแพ้แล้ว ฉันกำลังจะแพ้แล้วโอ้โห ถ้ากูบาเหลียนบางนี้คงจะนัดเดียวแน่นอน ใจเย็นๆเราอย่าไปงุนหงิดนะอย่าไปงุนหงิดเราเล่นขำๆเราจะไปเครียด ผมไม่เครียดเลยนะคนดูผมก็ใจว่าผมไม่เครียดเลย โอเคมาครับเดี๋ยวเรามาเล่นห้อง deathmatch ธรรมดาบ้างดีกว่านะครับผมเมื่อกี้มันก็ deathmatch ไงแต่มันเป็น deathmatch snipe เอา เอ้ย เออช่างมันเถอะเกม bug <laughs> ทีมกูเอา ทำไมครับมันโอ้โห เชี่ย ทีมกูโหดจังวะ นี่กูสาเข้ามาเล่นแบบห้องแบบ เบาๆ แบบไม่หนักมากจนถึงปานกลางแต่ทีมเรานี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อย แต่ผมชอบมากนะเวลาเล่น snipe แล้วมาเล็งตรงเนี้ย แต่ถ้าเล็งแพ้ก็ไม่ชอบแล้วหยอกหยอก เหนื่อยใจกับทีมครับเอ้ยโอ้ทำไมอะนายตัดเพราะอะไร เอ้ายิงไม่โดน หนึ่งดาวท้อแท้ หนึ่งดาวอย่าท้อนะหนึ่งดาวสู้สู้ สู้ๆครับมาแล้ว แม่ง ยิงไม่โดนสัตว์ ยิงไม่โดนดูดิเห็นไหม ยิงไม่โดน เนี่ยเพิ่งจะมายิงโดนแต่มันระยะใกล้อ่ะมันใครมันก็ยิงโดนปะวะ เฮ้ยเห็นไหมนะมีคนเนียนอ่ะตายยัง ตายยัง เออนั่นแหละกูเหล่าไม่โดนอะไรวะเนี่ยเป็นไรของกูเนี่ย อ้าวสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยหนึ่งดาว หนึ่งดาวแม่งน่าสงสารเหลือเกิน หนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว ผมเชื่อแหละว่าเขาน่าจะเล่นได้ เฮ้ยโอ้โหอะไรกูเนี่ย อืมหนึ่งนัดนอน มึงเลิกเรียกแล้วยิงกัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ยจะพึ่งอย่าย่อเดี๋ยวโดนด่า เดี๋ยวไม่ได้เขาด่าโอ้ยไม่เป็นไรเอาเลยเล่นครับเล่นเลยครับไม่เป็นไรครับเราเกรงใจนะเนี่ย สลายซิปโป้เขาก็ยิงให้ผมอยู่แล้วไม่ต้องกลัวลูกซองนะผมก็เล่น snipe ได้แบบชิวๆนะครับเราก็ยิง snipe ไปเรื่อยๆนะครับเราก็คิดซะว่าเราตอนนี้เราอยู่ในอยู่ในสวนทุ่งลาเวนเดอร์ในร่วมไปแล้ว คิดซะว่าเราอยู่ในโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งปืนรัวจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้อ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 ฉันว่าฉันยิงโดนนะเมื่อกี้ โอ้โหหน้ากากเด้ง กูมั่นใจ กูมั่นใจหนักมากว่าหน้ากากเด้ง นั่นแหละเป็นไง นี่ไง เมื่อกี้ผมเห็นเลยว่าหน้ากากเด้งอะ ความยุติธรรมอยู่เอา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  เอาเอาปืนรัวเหรอ นี่พี่ปืนรัวใส่ผมเหรอครับ นี่พี่ปืนรัวใส่ผมเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๊ะจิ๊บอันแน่ไม่ได้กิน อันแน่ไม่ได้กินตัวบนนี้ไม่ได้กินจ้าเอ๋เอ้าหัวแตกไปแล้วอย่างว่องไวเลย เฮือเหลาเลยหนึ่งที <laughs> มาบ้านก็เหลาบอกเลยว่ามาบ้านก็เหลาวิถีของเด็กเกียนนะเด็กเกียนชื่อตะนะครับแมวแมวไม่ไม่วัดอ่ะ เราเลือดเหลือน้อยแล้วอ่ะเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อยแล้วอ่ะเออก็แต่ว่าเลือดเหลือน้อยแล้ว ผมยิงโดนเขาไม่ใช่หรอวะหรือว่าโดนศพวะเมื่อกี้ผมรู้สึกข้องใจมากๆหนึ่งดาวนี่นายจะวัดกับเราเหรอนี่เราตอนแรกเรารู้สึกเห็นใจนายแต่นายนี่นายมายิงเราอย่างเงี้ย อุ๊ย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 โอ้โหพี่ลำใหญ่ไปพี่โอ้โหพี่ พี่ใจเย็นพี่เขาเล่นแค่ ดี เอส อาร์ วัน แล้วก็ อีกปืนหนึ่งปืนอะไรวะที่มันยิงรัวๆดิไอ เอส วี ยู ป่ะ เออนั่นแหละโอ้พี่พี่นี่มันล่อบาเลตเลยฮะ จ้าเอ๋ เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันเอาลูกซองมายิงกูอีกแล้วเนี่ย ปาแฟดทำไมแฟดทำอะไรผมไม่ได้หรอก แฟดนี้ถ้าจับ <laughs> เอาไว้ เอาไว้สัตว์ อย่างเกรียนเลย สังเบตมาอะไรเป็นไง งงไงงงงง งงไงเนี่ย นึกว่าจะเหล่าไม่ได้แล้วน่าแฟดจะปาไหมเปล่ามันทำอะไรผมไม่ได้ นะ เล่นจริงๆนี่มันทำอะไรผมไม่ได้นะไม่ได้อยากจะโชว์เทพอะไรหรอกแต่แบบ แฟดสำหรับผมมาผมก็ยังไงอะถ้ามองดีๆมันยังพอดูได้อยู่นะมันยังเล่นได้อยู่นะแบบยัง ยังพอที่จะยิงได้อยู่อะกะได้อยู่อะแต่เล่นสไนนี่ยิงยากจริง โอ้บาเล่เลยอ๋อ ใจเย็นเว้ย มันยิงทะลุนะมันมันทะลุนะแต่แบบผมยิงไม่โดนว่ะ ตายยัง เอ้าเรียบร้อยยิงไม่โดน นะครับหนักเลย เกมจบแล้วโอ้โหโอ้โห สลายซิโปเบาได้เบาครับ เบาได้เบานะ ยิงรัวไปไหมนะครับเออยิงรัวไปไหมครับเดี๋ยว จี เอ็ม ก็เตะออกจากเซิร์ฟนะครับ เออโอเคแค่นี้ละกัน ถ้าเกิดว่าผมเล่นสไน ดี เอส อาร์ วัน ไปมากกว่านี้คงจะเป็นบ้าตายนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ ยังไงอะไม่ยังไม่ไม่ได้ถนัดสไนจ๋าขนาดนั้นนะแต่ ดี เอส อาร์ วัน ก็แบบ ยังไงอะไม่ค่อยชำนาญเลย ถ้าชำนาญอะจะยิง คนชำนาญอะจะยิงโดนเยอะมากกว่านี้อีกนะแบบยิงแบบยิงโดนแทบทุกนัดอะไม่รู้เขาเล่นกันยังไงแต่แบบ ดูอย่างผมเป็นตัวอย่างเลยผมแม่งไม่ถนัดจริงๆ <laughs> โอเคมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผม บ๊ายบาย
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.